They created me, but they cannot control me.
สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Hero Talk นะครับ วันนี้ก็จะมา Reaction เหมือนเดิมนะฮะ จากตัวอย่างที่แล้วก็เป็นหนังไซไฟช่วงประมาณกลางปีนี้ครับ ก็คือ Alien Covenant สำหรับ Reaction นี้จะเป็นตัวอย่างที่ สอง ของ Ghost in the Shell ครับ หนังไซไฟเหมือนกันนะ ที่ดัดแปลงมาจากการ์ตูนมังงะของญี่ปุ่นนะฮะแล้วก็มีแอนิเมชันที่คลาสสิกจนมาถึงทุกวันนี้นะครับ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า โอเคฮะ นี่จะเป็นตัวอย่างที่ สอง ของงานดัดแปลงของ Rupert Sanders ที่เคยกำกับ Snow White ภาคแรกนะครับผม แล้วก็ได้ Scarlett Johansson สาวแอคชั่นแนวหน้าของฮอลลีวูดเลยนะครับ ในช่วงนี้เราก็จะมาดูว่าตัวอย่างที่ สอง เนี่ย เราจะประทับใจเหมือนกับตัวอย่างแรกที่ผมเคยดูไปไหมนะฮะ มาดูกัน โอเค บาโทแน่นอนอันนี้ อืม เป็นบาโทนะฮะ เป็นตัวละครคู่หูของเมเจอร์
I have been watching you.
นี่เป็นตัวร้าย
You have to remember.
I saw someone down there. He wasn't human.
อืม อารามกิครับ เป็นหัวหน้าของ Section ไนน์
He's a known terrorist, and he's killed again.
They didn't just kill them. They hacked into their minds.
อืม
He's everywhere and nowhere.
นี่ก็ได้เป็นโทคุสะ
I will find him. And I will kill him.
อ๋อ จะเป็นฉากคลาสสิก อืม มีการใส่กราฟิก motion เข้าไปนะฮะ นอกจากตัวอย่างแรกจะไม่เห็นกราฟิก
You know it's all about your past.
I don't remember much. Just fragments.
There was an attack. You were dying. We saved you. And now you save others.
Everything they told you was a lie.
ภาพสวยมากอ่ะ
You had a family. Remember that.
What are you?
What a beauty you are.
อื ม production นี่สุดยอด
What do you want from me?
They did not save your life.
อืม
They stole it.
มีฉากเปิดหน้าด้วย
How many were there before me?
She was supposed to have a clean brain. I order you to terminate.
อืม แต่กี้เหมือนการ์ตูนภาคแรกเลยครับ เหมือนเด๊ะ
They created me, but they cannot control me.
ต้องบอกว่ามันมีความชอบและไม่ชอบปนๆกัน สำหรับตัวอย่างที่ 2 นะครับ ส่วนหลักๆที่ผมชอบเลยก็คือเขาโชว์ production โชว์โลกจักรวาลเมืองที่เขาสร้างนะครับ อันนี้จะเป็นเมือง Newport City ครับ ก็จะเป็นจริงๆมันก็คือโตเกียวเป็นอะไรนี่แหละในอนาคตอันไกลนะครับ แต่ว่าในการ์ตูนเขาจะเรียกว่าเป็น Newport City ลักษณะก็คือมันก็คล้ายๆกับเมืองลอสแองเจลิสของเรื่อง Blade Runner คือ Blade Runner นี่เหมือนกับเป็นพ่อของหนังไซไฟทุกเรื่องครับ บรรยากาศเมืองอะไรพวกนี้แสงสีนีออนอะไรพวกนี้ก็ได้มาจากเรื่องนั้น ถ้าให้เดานี่น่าจะเป็นฉากแบบประมาณว่า น่าจะเป็นช่วงหลังจากเหตุการณ์ ตอนเปิดเรื่องผ่านไปแล้ว
You have to remember.
ก็คือไปเจอตัวร้ายในเรื่องนี้ อันนี้น่าจะเป็นฉากเปิด ของหนังเรื่องนี้แหละ ที่มันจะเป็นเอกลักษณ์ของหนังเรื่องนี้ละ ก็คือว่าในซีรีส์เนี้ยฉากเปิดมาต้องเป็นฉากที่เข้าไปลุยอยู่ในงาน meeting อะไรสักอย่างนะครับ แล้วก็เป็นฉากที่โมโตโกะจะต้องใช้ชุดล่องหน
論ずることもわらべのごとくなりしが、人となりてはわらべのことを捨てたり。
เนี่ยฮะดูเมืองเนี่ยฮะข้างหลังเนี่ยที่เป็นโฮโลแกรมเนี่ยที่เป็นเกชาโอ้โหผมโคตรชอบเลย ผมชอบเมืองมากดีไซน์เมืองผมสุดยอดนี่พูดกี่รอบแล้วเนี่ย นี่คือบาโทนะครับเหมือนกับเป็นคู่หูหนังก็เปิดเผยเนื้อหาละว่านางเอกของเราเนี่ยกำลังจะตายแล้วก็โดนช่วยชีวิตเข้ามันอยู่ในสูตรการสร้างหุ่นยนต์ไซบอร์กอะไรเงี้ย คล้ายๆกับโรโบคอปซึ่งผมคิดว่าในประเด็นของ Ghost in the Shell มันไม่ใช่เรื่องการค้นหาว่าตัวเองคือใครตัวเองต้องล้างแค้นอะไร Ghost in the Shell ส่วนใหญ่จะเป็นการการที่พยายามนิยามคำว่าชีวิตคืออะไรกันแน่ถ้าเกิดว่ามนุษย์ทำไมอยากจะไปสร้างหุ่นยนต์ให้เหมือนลอกเลียนแบบตัวเองแล้วหุ่นยนต์จะต้องการอยากเป็นมนุษย์ไหม เอ ไอ สามารถเรียกว่าเป็นสิ่งมีชีวิตได้หรือเปล่าคือถ้าเกิดในแอนิเมชันในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า เขาจะพยายามพูดว่าถ้าเกิดจิตย้ายไปอยู่ที่อื่นยังมีความเป็นตัวตนของเธออีกไหมอะไรประมาณนั้นกลัวที่จะเสียตัวตนของตัวเองไป มากกว่าแต่นี้เหมือนเป็นการว่า จำไม่ได้ว่าตัวเองคือใครแต่อยากได้ชีวิตเก่ากลับมาแล้วก็ต้องไปล้างแค้นกับคนที่ทำกับเธออะไรเงี้ยมันผิดแก่นของ Ghost in the Shell ไปหน่อยนึง
Remember that.
มันเหมือน RoboCop มากเลย นะเมืองผมว่าชมเมือง
But I.
ชุดของโมโตโกะนี่ก็ได้มาจากแอนิเมชันเหมือนกับว่าหนังพยายามรวบรวมจักรวาลที่มันเป็นการ์ตูนมาก่อนนะ ดัดแปลงออกมาภายในเรื่องเดียวหยิบนู่นหยิบนี่มาผสมกันอันนี้คืออารามากินะครับก็เป็นหัวหน้าประจำ Section ไนน์ เป็นคนดีนะแต่หน้านี่ดูโกงมากเลยในหนัง อ่าแล้วก็หุ่นตัวนี้ครับคือหุ่นเนี่ยมันจะดัดแปลงมาจากตัวละครหุ่นยนต์นะครับที่ชื่อว่าทาชิโคม่า แต่ว่าให้มันดูใหญ่ขึ้นโหดขึ้น อ่าเป๊ะเลยครับ นั่นแหละฮะ ผมก็ไม่ชอบจริงๆแหละไอ้เรื่องที่แบบว่า <laughs> เหมือน RoboCop อ่ะ คือเราไม่ต้องการ RoboCop อีกแล้วอ่ะ เราต้องการดู Ghost in the Shell อ่ะ แต่ว่าผมชอบ production แล้วก็ก็หวังนะว่าตัวอย่างกับในหนังอ่ะจะในหนังจะดีกว่าตัวอย่างที่เขาพยายามจะสื่อกับเรา นะครับ โอเค ไปแล้วฮะ แล้วก็สามารถดูผมทำซับเกี่ยวกับเบื้องหลังของ Ghost in the Shell ไว้ก็ดูได้นะครับผม แล้วก็มีฉากเปรียบเทียบนิดนึงกับฉากนี้นะฮะ ก็ไปดูกันได้ ถ้าชอบฮะอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าของ เอช ที Reaction นะฮะ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ